วันนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ ห้าร้อยหกสิบห้า เซิร์ฟใหม่อีกแล้ว <laughs> เซิร์ฟไปตลอดไป ผมก็บิดแล้วตลอดไปเนี่ยมา มาดูตัวละครในเซิร์ฟนี้เลย ผมมีบาคุซันด้วง นี่ยกก็จากกับด้วง ไอ เอส เอส อาร์ นี่แม่งจะด้วนด้วงแม่งโคตรแย่เลย มา ผมขอปั้นทีมเลยแล้วกัน เพราะผมยังไม่ปั้นเลยวันเนี้ยยังไม่แทบไม่ได้เล่นเลย มาขออนุญาตปั้นเลยละกัน ปั้นยาวๆเลย คือแบบเดี๋ยวทำให้ดูเลย แบบวันหนึ่งอ่ะทุกเล่นตอนผมเล่นให้แมนเซิร์ฟใหม่ผมทำอะไรบ้างวะเดี๋ยวรู้เลย เออ ที่ผมหายไปนานนี่คือไม่ใช่ไปไหนนะ ก็อยู่เฉยๆอะแหละก็แค่นั่งเล่น แบบอาวีไปวันๆไม่ทำคลิปเพราะว่าไม่มีเวลาว่างภาคหรือตัด เพราะผมขี้เกียจใช่ ผมขี้เกียจมาก จากนั้นผมก็ไปนั่งเล่นไอ้ไอ้เนี่ยเลย ตอนแรกผมว่าจะเลิกเล่นนะไอ้เกมเนี่ยนะแต่ว่าแบบ ใจมันรักว่ะแม่ง ใจมันรักไงเกมแค่นี้ มา ผมปั้นมาประมาณนี้อะ ประมาณนี้ก็จะเกินพอแล้วแหละมั้ง ชาตินี้น่าใส่โค้ดไปแล้ว โอเค ใส่โค้ดหมดแล้วล่ะ เอ๊ะ รีบบอกเดี๋ยวบอกด้วยยังอ่ะ เออนี่คือโค้ดที่ได้ตัว อาร์ อาร์ ตัวม่วงนะ โอ พี เอ็ม ยู บาร์ ยู อาร์ สิบเอ็ด โอเคใส่ไปแล้ว แล้วในตัวม่วงอ้อหนึ่งใบยังไม่ได้การเข้ารวมกิว เข้าไปเร็วเลย มาเดี๋ยวผมเปิดตัวม่วงหนึ่งใบเลยให้ดูเลยว่าแบบได้อะไรบ้างในตัวม่วงหนึ่งใบนี่น่ะ อ๋อเมื่อกี้เสียงไมค์ผมร้องไง หนึ่งใบ ถ้าผมได้แบบทัศมัย เออโทษทีเลย ถ้าตัวกินนี่คือแบบผมจะเวอร์เลย ไอ้ตัวดีนี่เวอร์เลยนะแบบจะเวอร์มาก ฮะ ทำไมมันมีฉันเลือกดีไงอ๋อ เอาตัวดี เขาซื้อมากี่หรือแก้ววินใจเกเรดิเอาทัศมากิรักกันเพราะแบบมันตึงไงมันเท่ลูกรักกับคันนี้ละ ทัศมากิจงออกมาในไอดีนี้มาเธอเว้ยมึงใครว่าเชี่ย สีเขียวเหมือนกันเลยสัตว์ ฉันนี่มึงหลอกลวงกูนะ เกม เออทีนี้เปิดไปทั้งหมดสามโลถ้าสามโลได้ดวงได้นี่มาให้เด็กถือว่าแบบให้เด็กดิ ช่วงหมอบอกสร้างมานี่คือถือว่าตึงเลยนะ เพราะแบบมันดีอ่ะเออมันใช้ได้ยาวๆอ่ะ แล้วก็ซันนี่เป็นคอที่แบบค่อนข้างที่จะโกงอ่ะ ในช่วงต้นเกมถึง late game late game นี่มีคอดีๆให้แล้วเนาะ ผมคงไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วคอว่าเขาซันเนี่ย <coughs> ใช่ผมอาจจะพูดเยอะพิดหน่อย เออผม เมื่อกี้ก่อนที่ผมจะมาคลิปนี่คือผมไปเล่นเกมกับเพื่อนมา กับผมจะมาอัดคลิปเนี่ยแหละมันใช่ผมเจ็บคอเลยตอนนี้แม่ง ไอ้เหี้ยตะโกนกันเยอะแยะไปหมดเลยจากหูเหลือเกิน แม่งตะโกนกันเยอะเหลือเกิน นะเออถ้ามีใครอยากผมทำเกมอะไรก็บอกกันมาได้นะผมทำทุกเกมมาแหละมันผมคัดเกมนะคืออยากเล่นเกมนั่นแหละ ผมชอบเกมไหนผมก็เล่นเกมนั่น มันแค่นั้นแหละมันไม่เยอะหรอก คือช่องผมมันไม่มีอะไรหรอกแบบไม่เจาะลึกเล่นเกมเดียวพาราแมนเกมเดียวว่าไอเอลวีเกมเดียวหรอก คือช่องผมแบบ ผมอยากเล่นอะไรผมก็เล่นอ่ะ เออ คุณต้องเข้าใจว่าผมแบบคือผมอยากเล่นอะไรผมก็เล่น อยากลงอะไรผมก็ลงอ่ะตอนนี้ผมยังไม่มีแบบแผนตายตัวเลยว่าผมจะลงเกมอะไรบ้างนะ ไป แบบการปั้นมามามาเข้าเรื่องดีกว่านะ เดี๋ยวไอ เซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ย มันจะมีแบบโค้ดอะไม่ให้ใช้เยอะเลย มันจะมี โอ พี เอ็ม Go แบบถ้าเขียนเป็น โอ พี เอ็ม ก็เหมือนที่ผมเขียน โอ พี เอ็ม Go ผมเขียนเป็น โอ พี เอ็ม ยู อาร์ สิบเอ็ด มันได้ตัวม่วงหนึ่งใบไปเปิดหาตัวจำกัด ที่เคยมีไปแล้วอ่ะ ใช่ผมบุกไหล อ่ะคลิปนี้อาจไม่แบบแปลกๆนิดหน่อยนะเพราะว่าแบบผมว่าที่จะเจ็บคอมากเลยวันนี้ ไม่แปลกไม่แปลกจะเราเจ็บคออ่ะผมแม่ง ต้องแหกปากกับ <laughs> เคยแปลกใจเลยเคยมันเจ็บคอเนี่ย เออ แบบเออผมมีนี่นะคือแบบถ้า ผู้ติดตามผมครบ ห้าสิบบวกหนึ่งร้อยเดี๋ยว ผมจะมาไอ้นี่ มาแจกอั่งเปาถ้าถึงนะถ้าถึงแบบภายในไวๆอ่ะ แบบหนึ่งร้อยไม่ก็ห้าสิบอ่ะไปหนึ่งร้อยแล้วกันถ้าถึงแบบภายใน วันที่สิบห้าเดือนนี้อ่ะยี่สิบเดือนนี้ก็ได้ ถ้าถึงห้าสิบหนึ่งร้อยภายในยี่สิบเดือนเนี่ยผมจะมาแจก ทูมันนี่ จำนวนเหรอประมาณร้อยหนึ่ง ไม่ก็ห้าสิบอ่ะ ผมก็ไม่ได้ไปเยอะอะไรนั่นหรอก คือถึงห้าสิบอ่ะผมอาจจะมา stream แบบวันเสาร์อาทิตย์ตอนเนี้ย คือผมมานั่ง stream อย่างเงี้ยแหละผมจะมานั่ง stream เล่นเกม อาร์ วี บ้างวันแมนบ้าง หรือ Roblox บ้างเพราะว่าผมเล่นหลายเกมแบบเยอะมากๆใช่ แล้วคือใครอยากแบบแนะนำอะไรหรืออยากจะให้ผมเล่นเกมอะไร หรือชวนผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลย ภายใต้คอมภายใต้คลิปแบบทุกคลิปก็ได้ คือผมก็ไม่ได้คนหยิ่งอะไรขนาดนั้นคือผมก็เล่นเกมไปวันๆอ่ะเออ ผมก็อยากทำคลิปเพราะว่าผมเล่นหลายเกมแบบ ผมค่อนข้างที่จะตึงเลยหลายเกมเลยนั่นแหละ นั่นแหละผมผมว่าคลิปเนี่ยผมกะว่า ผมจะมาแค่ถึงไอ้นี่แหละ แบบผมก็ผ่านอากาศนะผมก็ว่าผมจะแบบ ไม่อ่านแล้วผมไม่นั่งอัดใน TikTok บ้าง แบบไปดูบ้าง แล้วผมไม่ใช่ คือผมไม่ลง แมน TikTok ว่าแบบมัน คนดูมันน้อยเออมันน้อยมากๆครับบางทีแทบไม่มีเลย <coughs> เนี่ยมันลงอาวีเนี่ยคนดูค่อนข้างจะเยอะมากคนสนใจคนอะไรเงี้ยมันเยอะ ผมก็นั่งนั่นแหละ เออผมแค่ผ่านนักด่านักการที่สุดผมก็ไปแล้วอ่ะผมว่าผมไม่ผ่านหรอกอ่ะ ผมว่าผมไปนี่ก่อนแนะนำอ่ะ ผมจะมาแนะนำตัวละครอ่ะไปด่านเดียวดีกว่า ไอ้เชี่ยด่านเดียวเองเออ ด่านเดียวกันผมก็เล่นละละแค่ ค่อนข้างจะเชียวเลย ต่อไปเลยอาชูรัสบัตเตอร์สตาร์ไลไปเชลลอตจะผ่านจ้ามามาสั่ง เก็บมา คือมันก็ต้องเก๊กด้วยพี่อะ คือบางทีก็อยากตีตัวเองเหมือนกันนะแบบมันเก๊กทำไมวะ มันไม่น่าเก๊กเลย เออ เราตีปากเองมา ใช่วันไส้กับมตีปากเองฮะโอเค อ่ะวันแรกของการเล่นไอ้เกมนี้อ่ะ วันแรกเซิร์ฟใหม่คนเวลยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกที่ยี่สิบห้าขั้นต่ำ เรียบบอกพอได้อยู่เออ วันสองอ่ะมันต้องเวลนี่สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า สามสิบห้านี่คือดีเลยอ่ะเวลแบบพลังนำโด่ง top เลย ที่สามสิบสี่ก็ top ได้เหมือนกัน เคยขึ้นไปสูงสุดแบบอันดับสิบเอ็ดอะตอนผมสามสี่เซิร์ฟนั้นอะเซิร์ฟห้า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 มั้งไม่ผิด ผมก็เป็นตัว bug เซิร์ฟห้าห้ามาก่อน เดี๋ยวผมจะมาเล่นผมเป็นตัว bug หลายเซิร์ฟมา ถ้าเป็นตัว bug ค่าหนึ่งศูนย์ห้าสองแปดห้า สี่ศูนย์ห้าสี่หนึ่ง ห้าสี่เจ็ดก็เคย bug มาแล้ว ห้าหกศูนย์ก็ bug มาแล้วเพราะเพิ่งเลิกไปด้วยห้าหกศูนย์เพราะผมขี้เกียจเพราะว่าสุ่มเออผมสุ่มโซนนี่ร้อยสิบไปแม่งไม่ได้ไงเหี้ยหัวร้อนชิบหายเลย ผมก็เลยมาเล่นเซิร์ฟใหม่ดีกว่าผมก็ไม่เล่นแล้วเซิร์ฟเหี้ยนั่นมันตีน แบบมีคำพูดคำจาอะไรแบบหยาบคายต้องขออภัยนะ ผมไม่ใช่คนพูดเพราะและขนาดนั้นนะเออ เออ เอาวันแหละคือแบบมาจะมาสอนเลย แนะนำตัวเลยแบบแบบมีตัวอะไรบ้างที่น่าใช้ตอนเริ่มเกม ไปสุ่มไหมโลสี่เฮ้ย สุ่มอย่างละกันเนาะ ใช้ปิดนิดหน่อยเองไม่เป็นไรหรอกพันห้าเองพันห้าพี่ว่าไง พันห้าว่างกดข้ามแล้วละกันนะเพื่อแบบความแบบไม่อยากจะดูเฮ้ยแหลกๆอย่างงี้มีโอกาสนะ รีบฟันเนอร์ใครไว้เชี่ยไม่ใช่ของกูนะแต่น้อยเพิ่งได้ใจไป ใครว่าเอาสปริงมาสแต่ ตัวตัวนี้ดิไม่มีตัวดีๆเลยเชี่ยได้เกโดเคียสโล ล่างจองมา เคลียร์ด่านเสร็จได้นี่อย่าลืมทำนี่นะ ไอ้เรื่องใช่ แต่ก็ตัวละครที่น่าใช้ตอนเริ่มเกม ก็ดิเลยฮัตสึมากิ ยู อาร์ โซนิ ยู อาร์ ไม่ใช่ นี่ไงใช้เนี่ยนะก็น่าจะเป็นทัตสึมากิร่างหนึ่งทัตสึมากิร่างสองที่ผมพยายามสุ่มไปกาโร่โกเกสึแฟลชเกียโรเกียโร่ที่โคตรดี หมาก็ได้ กากาหวานก็ดี เกลวินอ่ะดีมากไอ้บอสซิแมนก็ดีเหมือนกันส่วนใครที่แบบดวงเกลือๆแต่สายเติมสามแบบนี้ผมก็เติมแนะนำให้เติมรูบุกิเลย พร้อมแบกพร้อมตึงพร้อมชิลเด็กดอกก็ดี ซอมบี้แมนก็ดีเออดีหมดแหละ อันนี้คลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกครับแบบไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรเยอะเจ็บคอแค่นั้นแหละ บาย